สวัสดีนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับ
ครูชื่อรักรอเรือไม้หันอากาศกอไก่นะครับ วันนี้เนี่ยครูอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมาทำแบบฝึกหัดในการหัดออกเสียงภาษาไทยให้ชัดเจนและได้อารมณ์ เราจะฝึกการสื่อสารด้วย ตัวหนังสือแต่เปลี่ยนออกไปส่งอารมณ์เข้าไปให้กับท่านผู้ชม เริ่มจากใครก่อนดี Kacha มาเลย ข้างหน้านี่เลย อ่านไปให้ชัดถ้อยชัดคำและสื่ออารมณ์ออกมาให้ท่านผู้ชมเขาได้เห็นเออเข้าใจไหม
ครับ
เข้าใจนะ
ครับ
อ่ะ เริ่มเลย
ทำไมบางคน ที่มีความหวัง ไม่นั่งเฝ้ารออะไรแต่คนบางคนไม่มีจุดหมายเอ้าไง
เดี๋ยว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  ช่างสร้างสรรค์อารมณ์ได้หลากหลายมาก พระเจ้าประคุณขนุนทอดกรอบของครู คือเข้าใจอีกทีนะให้อ่านแล้วก็ใส่อารมณ์สื่ออารมณ์ส่งออกไปให้เต็มที่ ให้คนเนี่ยฟังแล้วเขาเคลิ้มตามจนปัสสาวะราดซ่ากันเลย เข้าใจใช่ไหม
ครับ
หืม
ครับ
โอเคเอาใหม่ ใส่อารมณ์ด้วยเริ่ม
ทำไมบางคน ที่มีความหวัง
ใส่เลยใส่เลย
ไม่นั่งเฝ้ารออะไร
ใส่อารมณ์เลย
ใส่อยู่
ฮะ
แต่คนบางคนไม่มีจุดหมายเอ้าไงไม่ยอมดิ้นรน
ใส่อารมณ์เลย
ใส่แล้ว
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 ใส่อีก
ใส่อีก
เราเราเราคุยกันเข้าใจตั้งแต่แรกไหมเนี่ยคืออ่านเนี่ยเราต้องใส่อารมณ์ไปกับทุกๆคำที่เราเปล่งออกมามีความหมายมีอะไรมีความลึกซึ้งต้องเอาให้เต็มที่ อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง
ก็มันเป็นอย่างนั้น หากแม้ว่าเราเข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่าง
เฮ้ย ไม่เข้าใจอะไรหรือยังไงเนี่ยโอ้โห ครูครับ ครูนายครับเชิญหน่อยครับ
ครับครับครับ สวัสดีครับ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 
คือรบกวนอยากช่วยเหลืออะไรสักนิดนึงนะครับ
ครับ
คือช่วยให้ Kacha เนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นได้ไหมครับ มันไม่มีอารมณ์เลยครับมันหน้าเดียวตลอดเลยครับผมหมดความสามารถแล้วครับครู
ได้ครับได้ครับ
เชิญเชิญเลยครับ
โอ้ย Kacha Kacha
ครับ
Kacha เป็นคนหน้าเดียวซีดเซียวทุกทนใช่ไหมครับ
ครับ
ที่ Kacha หน้าซีดเซียวเนี่ยเพราะว่าเลือดมันไม่ขึ้นไปเลี้ยงที่หน้าและเลือดมันก็ไม่เลี้ยงสมองเอาอย่างนี้เดี๋ยวคุณนายมีเทคนิคพิเศษนะแค่หายใจเข้าแล้วก็ทิ้งศีรษะลงมา หายใจเข้าออกที่ศีรษะ หายใจเข้าแล้วทิ้งศีรษะ อ่าง่ายๆเลือดก็จะขึ้นหน้านะครับทุกคนพร้อมใช่ไหมครับทุกคนพร้อมอ่าพร้อมแล้ว Kacha พร้อม Kacha มา เฮ้ย Kacha เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นเอาใหม่หายใจเข้าออกเป็นฮ่า อ่าเข้าออกฮ่า แรงๆหน่อยแรงๆใส่แรงที่หนึ่งหนึ่งสองสามหายใจเข้าแล้วเฮ้อ เออหายใจเข้าไปหนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ย
เออเอาเลือดขึ้นไปถึงศีรษะนานนาน นานนานนาน นี่ เดี๋ยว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 อ่าเห็นไหมเลือดขึ้นหน้าแล้วว่ามีทั้งหน้าเลือดแล้วก็หน้านิ่งๆอ่าเอาละตอนนี้เมื่อเลือดขึ้นหน้าแล้วใช่ไหมเรามาหัดอ่าหัดยิ้มหัดยิ้มยิ้มยิ้มเฮ้ยเวลายิ้มเนี่ย ภาษาไทยต้องชัดเจนอย่างเช่นคำว่า อี อาลอง อีสิ
อ
อีโอ้ยตายละมันเป็น
ี
อี ไม่ได้มันต้อง อี สบายใจสบายใจแล้ว อี อี
ผมจะทำได้เหรอครับครู
โอ้ Kacha ไม่มีใครในโลกนี้นะที่จะทำอะไรแล้วทำไม่ได้ แล้วคุณอย่าลืมนะคุณใช้เวลากี่ปี กว่าที่คุณจะมายืนอยู่บนโรงเรียนนี้ได้ฮะ มาเอาไหม หายใจเข้า แล้วอี มาหนึ่งสองสาม
อี
อ๋อใช่หนึ่งสองสามอี
อี
นั่นแหละอีหนึ่งสองสาม
อี
อ๋อ นั่นละได้แล้วได้แล้วแล้วครูนายมีเทคนิคหนึ่งที่ทำให้อีของ Kacha เนี่ยจริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์นะตอนนี้เวลาที่อีแล้วอย่าลงอ่านะลูกอย่าอีอ่าอีอ่าอีอ่าไม่ได้หน้าไม่สวยนะอ่ะทีนี้เทคนิค contact ของครูนายเนี่ยก็คือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันคืออ่าอยู่ทำหน้างงสิอีไว้อีไว้เอออีไว้นะอีไว้นะอีไว้ทุกคนอีไว้นะอีไว้แล้วเออเราฟังด้วยนะก็คือการเอาน้ำหนักนะครับผมมาจับอีกคนหนึ่งแล้วผลักแล้วดันแล้วผลักแล้วดันอ่ะมาทุกคนจับคู่ไว้นะครับคนหนึ่งหงายมือออกอีกคนหนึ่งเอามือประกบไว้แล้วเป็นหายใจเข้าเป็นอ
อี อี
อี
อี
แล้วลงอี
อ
อี อี
อีอ
อ อี
อีอา
อแล้วลองฐานน้ำหนักเลี้ยงน้ำหนักไปด้วยกันอ
อี
อ่าเดี๋ยวเพื่อนๆช่วยทำจังหวะให้ด้วยนะครับอ่าเพื่อนๆช่วยทำจังหวะให้ด้วยนะครับอ่าอี แรกอี อ่าเยอะเยอะเยอะอ่า อีไว้
ทำไมบางคนไม่มีความหวังไม่นั่งเฝ้ารออะไร แต่คนบางคนไม่มีจุดหมายเอาไงไม่ยอมดิ้นรน ทุกคนต้องอดต้องทนก็เงินมันไม่มีใช้มันลำบากลำบนหนักหนา มองดูตัวเองไม่จริงไม่เจ๋งก็เกรงจะไม่ได้ดี ก็นานเป็นปีจะมีวันไหนได้ดีเป็นที่ของเราแม้จนแม้เจ็บก็เอาถ้าเราจะเดินทางนี้มันก็อยู่ที่เราไม่มีทางเดินทางไหนที่มันจะได้ดังใจต้องไปไขว่คว้าเอาเองก็มันเป็นอย่างนั้น หากแม้ว่าเราเข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น แต่ถึงจะมีผู้ใดไม่ยอมให้เป็นอย่างไรมันคงต้องเป็นก็ปล่อยมันไปมันคงต้องเป็นอย่างนั้น หากแม้ว่าเราเข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น หากแม้ว่าเราเข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น
มาคอนแทค
แม้จนแม้เจ็บก็เอาถ้าเราจะเดินทางนี้มันก็อยู่ที่เราไม่มีทางเดินทางไหนที่มันจะได้ดังใจต้องไปไขว่คว้าเอาเองก็มันเป็นอย่างนั้น หากแม้ว่าเราเข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น แต่ถึงจะมีผู้ใดไม่ยอมให้เป็นแต่อย่างไรมันคงต้องเป็นก็ปล่อยมันไป มันคงต้องเป็น อย่างนั้น หากแม้ว่าเราเข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น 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 หากแม้ว่าเราเข้าใจว่ามันต้องเป็นอย่างนั้น
ดีป่ะดี อี อี ยา yes เห็นไหมทุกคนไม่มีอะไรในโลกใบนี้นะที่เราทำไม่ได้ถ้า Kacha ตั้งใจสักอย่างทุกอย่าง สำเร็จแน่ อ่า เอาล่ะ ทุกคนไปพักได้ไป เดี๋ยวเจอ